ไขข้อข้องใจ ทำไมเงินผู้สูงอายุ 50-100 บาท ไม่เข้าบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ตามปกติแล้วนะคะในทุกๆวันที่ 15 ของเดือนนะคะ ผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับเงินผู้สูงอายุเพื่อการยังชีพเพิ่มเติมจำนวน 50 บาทถึง 100 บาทนะคะ แต่ล่าสุดนะคะ 2 เดือนที่ผ่านมาก็คือ เดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหลายรายนะคะ ก็ได้แสดงความข้องใจว่าทำไมเงินก้อนนี้ถึงยังไม่เข้านะคะ วันนี้นะคะทางช่องของเราก็จะหาข้อมูลหาคำตอบมาให้พ่อแม่พี่น้องแล้วนะคะ ซึ่งเงินผู้สูงอายุนะคะ เพื่อการยังชีพเพิ่มเติมก็เป็นสิทธิประโยชน์สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ ซึ่งก็จะได้รับวงเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมจำนวน 50 บาทถึง 100 บาทต่อเดือน ตามเกณฑ์รายได้นะคะ โดยจะมีการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในทุกวันที่ 15 ของเดือน และก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดเพื่อนำไปใช้ได้นะคะ เกณฑ์รายได้ของผู้สูงอายุที่มีรายได้ตั้งแต่ 0 ถึง 30,000 บาทต่อปี ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 100 บาทนะคะ ส่วนผู้สูงอายุที่มีรายได้ตั้งแต่ 31,000 บาทไปจนถึง 100,000 บาทต่อปี ก็จะได้รับเงินช่วยเหลืออยู่ที่เดือนละ 50 บาทนะคะ แล้วทำไม 2 เดือนที่ผ่านมาถึงยังไม่ได้รับเงินส่วนนี้นะคะ ซึ่งรายงานข่าวจากทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้เปิดเผยนะคะว่ากองทุนผู้สูงอายุเป็นผู้จัดสรรงบประมาณสำหรับการจ่ายเงินก้อนนี้ ให้ผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนจน โดยก่อนหน้านี้กองทุนผู้สูงอายุมีงบประมาณไม่เพียงพอ ทางกรมกิจการผู้สูงอายุจึงประสานกับสำนักงบประมาณกระทรวงการคลัง ขอจัดสรรงบกลางประจำปี 2563 จำนวน 689 ล้านบาท เพื่อนำเงินมาจัดสรรให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อ จนถึงเดือนกันยายน 2563 แต่ล่าสุดเรื่องก็เงียบหายและก็ไม่มีความคืบหน้านะคะ ซึ่งกองทุนผู้สูงอายุจึงได้จัดสรรเงินให้ผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันที่ 15 มิถุนายน 2563 เป็นงวดสุดท้าย และหลังจากนั้นก็ไม่ได้จัดสรรเงินเพิ่มเติมให้อีกนะคะ ดังนั้นผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จึงไม่ได้รับเงินในงวดวันที่ 15 กรกฎาคม 2563 และวันที่ 15 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมา และก็จะไม่ได้รับเงินในงวดต่อไปอีกด้วยนะคะ ยังไงแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้สูงอายุทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ